นี่คือฮุกภาษาไทยสำหรับ YouTube ของคุณที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกดึงดูดทันที เต็มไปด้วยความสงสัยและอยากฟังต่อจนจบพร้อมใส่ call to action ตรงช่วงที่เริ่มมีความลึกลับในเรื่อง ฮุกภาษาไทย ในคืนฝนตกกลางหมู่บ้านเล็กริมเจ้าพระยา เด็กหนุ่มคนหนึ่งรักเธออย่างสุดหัวใจ แต่ไม่เคยบอกออกมาแม้สักคำจนวันที่เธอรู้ค่าของเขา เขาก็จากไปแล้ว แต่คืนนั้นเองกลางแสงจันทร์และเสียงระฆังวัดเธอกลับเห็นร่างหนึ่งที่คุ้นตายืนอยู่ริมตลิ่งแม้เงามืดจะปิดบังใบหน้าแต่หัวใจของเธอกลับบอกว่านั่นคือเขา ถ้าคุณอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้อย่าพลาดแม้เพียงวินาทีเดียวฟังให้จบแล้วบอกผมในคอมเมนต์ว่าคุณคิดว่าเขากลับมาจริงๆหรือเป็นเพียงภาพในความทรงจำและถ้าคุณชอบเรื่องเล่าลึกลับน่าขนลุกแบบนี้กดติดตามช่องไว้เลยเพราะยังมีเรื่องอีกมาก ที่คุณไม่เคยได้ยินจากที่ไหน ถ้าคุณต้องการผมสามารถเขียนเวอร์ชันฮุกอีกสามแบบให้เลือกใช้เพื่อทดสอบว่าแบบไหนดึงผู้ชมได้ดีที่สุด ฝนตกหนักในค่ำคืนนั้นเสียงฟ้าร้องดังสะท้อนกับหลังคาสังกะสีของบ้านไม้เก่า แสงไฟถนนสลัวสลัวส่องผ่านหยดน้ำที่เกาะอยู่บนกระจกหน้าต่าง เด็กหนุ่มนั่งอยู่เงียบๆที่ระเบียงบ้านมองไปยังถนนสายเล็กที่ทอดยาวไปจนสุดตา เขารู้ว่าเธอจะเดินผ่านตรงนี้ทุกวันหลังเลิกเรียน เหมือนทุกครั้งเขาเพียงมองเธอจากไกลๆไม่เคยส่งเสียงเรียกไม่เคยเอื้อมมือคว้า หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยเอ่ยออกมา เธอเดินผ่านพร้อมรอยยิ้มสดใส กระโปรงนักเรียนสะบัดตามจังหวะก้าวเท้า เสียงหัวเราะของเธอเหมือนกลบทุกเสียงรอบข้าง แต่ไม่เคยกลบเสียงหัวใจของเขาที่เต้นแรงขึ้นทุกครั้ง ในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทุกคนรู้จักกันหมด เขาเคยช่วยแม่ของเธอขนของในงานบุญวัด เคยยืนเฝ้าดูเธอรำไทยบนเวทีในงานลอยกระทง แต่เธอไม่เคยมองเขานานเกินสองวินาที วันเวลาผ่านไปฤดูฝนเปลี่ยนเป็นฤดูร้อน เธอเริ่มคบหากับใครบางคนจากตัวเมือง เขายังยืนอยู่ตรงที่เดิม มองจากระเบียงเดิม เก็บทุกคำพูดไว้ในใจเหมือนเดิม คืนหนึ่งเขาเดินไปที่วัดที่เธอชอบไปไหว้พระ บนโต๊ะไม้หน้าศาลามีดอกกุหลาบสีแดงหนึ่งดอก วางเคียงกับกระดาษพับอย่างประณีต แต่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นของใคร หลายเดือนต่อมาเธอกลับมาคนเดียว ยืนมองแม่น้ำที่ไหลเอื่อย เธอเพิ่งรู้ว่าเสียงฝีเท้าเงียบๆที่เคยเดินตามหลังเธอ คือคนที่หายไปจากหมู่บ้านแล้ว ในความเงียบนั้นเธอเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำ มือของเธอสั่นเล็กน้อย เหมือนกำลังจะพูดอะไรกับใครบางคนที่ไม่มีวันได้ยินอีกแล้ว ลมเย็นจากแม่น้ำพัดผ่านเสียงระฆังวัดดังแผ่วจากฝั่งตรงข้าม เธอก้มลงหยิบดอกกุหลาบแห้งที่ตกอยู่ริมท่าน้ำ กลีบดอกเปราะบางร่วงลงทีละกลีบ เหมือนเวลาที่ผ่านไปโดยไม่อาจย้อนกลับ ภาพในความทรงจำค่อยๆผุดขึ้น รอยยิ้มเงียบๆของเขาในวันฝนพรำ สายตาที่มองเธอเหมือนโลกมีเพียงคนเดียว แต่เธอกลับมองข้ามไปโดยไม่เคยรู้สึก เธอเดินช้าๆไปยังซุ้มศาลาวัด บนโต๊ะไม้ตัวเดิมยังมีรอยน้ำตาเก่าที่ฝังอยู่ในเนื้อไม้ ใครบางคนเคยนั่งอยู่ตรงนี้ในคืนที่ไม่มีใครเห็น ทิ้งความรู้สึกทั้งหมดไว้โดยไม่เอ่ยคำเดียว เสียงพระสวดมนต์ดังจากในโบสถ์ เธอยืนฟังอยู่เงียบๆหัวใจหนักอึ้ง ในแสงเทียนริบหรี่เธอเห็นกระดาษพับเก่าซ่อนอยู่ใต้แจกัน ขอบกระดาษซีดจางเหมือนผ่านกาลเวลามานาน มือของเธอสั่นขณะคลี่มันออก ตัวอักษรเขียนด้วยลายมือที่เธอจำได้ทันที เป็นเพียงประโยคสั้นๆที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ถ้าเธอหันมามองเพียงครั้งเดียว ฉันคงได้บอก เสียงแม่น้ำยังคงไหลไม่หยุด แต่ในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยเสียงที่เงียบงัน หยดน้ำตาหยดลงบนกระดาษเก่า หมึกบางส่วนเลือนราวกับกำลังถูกชะล้างออกไปพร้อมกับความลับ เธอกำกระดาษแน่นเหมือนกลัวว่ามันจะหายไปจากมืออีกครั้ง ลมพัดแรงขึ้นกลิ่นดอกลั่นทมจากลานวัดลอยมากับอากาศ ทำให้เธอนึกถึงคืนวันเพ็ญที่เขาเคยยืนมองเธอรำใต้แสงจันทร์ ตอนนั้นเธอหัวเราะกับเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่ามีสายตาหนึ่งคู่เก็บภาพนั้นไว้เหมือนของล้ำค่า เธอเดินตามทางไม้เก่าริมน้ำ ทุกย่างก้าวเหมือนพาเธอกลับไปยังวันที่เขายังอยู่ เสียงเรือหางยาวแล่นผ่านสะท้อนเป็นระลอกคลื่นบนผิวน้ำ ราวกับกำลังบอกเล่าเรื่องราวที่เธอเพิ่งเข้าใจช้าเกินไป เมื่อเธอหยุดยืนเงาของเธอทอดยาวลงบนสายน้ำยามเย็น แสงสุดท้ายของวันค่อยๆลับขอบฟ้า เธอสูดลมหายใจลึกแล้วมองไปยังฝั่งที่ไกลลิบ ที่นั่นคือทางที่เขาจากไปไม่มีวันหวนกลับ เธอยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นนานราวกับเวลาหยุดหมุน เสียงจักจั่นยามค่ำเริ่มดังประสานกับเสียงน้ำกระทบตลิ่ง ดวงตาของเธอพร่าเพราะน้ำตาที่เอ่อขึ้นอีกครั้ง ในความมืดที่ค่อยๆคลุมหมู่บ้าน เธอเห็นแสงไฟเล็กๆจากเรือลำหนึ่งแล่นช้าๆผ่านไป เงาคนพายทาบยาวลงบนผิวน้ำ ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล เธอเผลอหลุดปากเรียกชื่อเขาออกมา เสียงนั้นสั่นจนแทบไม่ได้ยินแม้แต่ตัวเอง แต่เรือลำนั้นไม่ชะลอไม่หันกลับมา เพียงแล่นห่างออกไปเรื่อยๆจนเหลือเพียงแสงริบหรี่กลางแม่น้ำ เธอก้มลงมองกระดาษในมืออีกครั้ง มือสั่นจนแทบถือไม่อยู่ และในเงียบงันนั้นเธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง เสียงฝีเท้าเบาๆเหยียบลงบนพื้นไม้เก่า ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา เธอค่อยๆหันกลับช้าๆ แต่แสงไฟจากศาลาวัดส่องมาเพียงครึ่งใบหน้า ร่างสูงในเสื้อเชิ้ตสีซีดยืนเงียบอยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าว ดวงตาคู่นั้น เหมือนที่เธอจำได้ไม่มีผิด แต่ในวินาทีที่เธอกำลังจะเอ่ยชื่อ เสียงระฆังวัดก็ดังขึ้นก้องไปทั่วลาน เธอกระพริบตาเพียงเสี้ยววินาที ร่างนั้นกลับเลือนหายไปท่ามกลางเงามืด เหลือไว้เพียงกลิ่นน้ำฝนและลมเย็นจากแม่น้ำที่พัดผ่าน มือของเธอกำกระดาษแน่นขึ้น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ และในความเงียบงันเธอเริ่มตั้งคำถาม ว่าคืนนี้เธอได้เจอเขาจริงๆหรือเป็นเพียงภาพในความทรงจำ เธอรู้ทันทีจากแผ่นหลังนั้นแม้จะไม่ได้เห็นใบหน้า มันคือท่าทางที่คุ้นเคยจนไม่มีวันลืม เธอพยายามจะเอ่ยชื่อเขาแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เหมือนทุกคำถูกกลืนหายไปกับเสียงคลื่นที่ซัดเข้าฝั่ง ร่างนั้นยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆก้าวลงไปในสายน้ำอย่างช้าๆ น้ำเย็นยามค่ำคืบคลานขึ้นถึงเอวของเขา แต่เขาไม่ได้หันมามองแม้เพียงครั้งเดียว เธอเริ่มวิ่งไปทางตลิ่ง ฝ่าเงามืดและดินชื้นที่ทำให้เท้าลื่นไถล กระดาษในมือหลุดปลิวไปตามลม แต่เธอไม่หันกลับไปเก็บ เมื่อเธอไปถึงขอบน้ำร่างนั้นก็ลึกลงไปเกือบมิดอก และในจังหวะที่เธอจะก้าวลงตาม เขาก็หยุดแล้วเอียงศีรษะราวกับจะฟังอะไรบางอย่างจากความเงียบ เธอหันมองรอบตัวอย่างลนลาน ทุกมุมของลานวัดมีเพียงเงาเสาไม้เก่าและแสงไฟริบหรี่จากตะเกียงน้ำมัน เสียงลมพัดใบลั่นทมร่วงลงมาบนพื้น กลีบดอกสีขาวกระจายรอบเท้าเธอเหมือนทางเดินที่ถูกโรยไว้ หัวใจเธอเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ เธอก้าวเท้าตามทิศที่คิดว่าเขาเดินหายไป แต่ทุกย่างก้าวกลับพาเธอไปสู่ความมืดที่หนาทึบขึ้นเรื่อยๆ เสียงแม่น้ำดังชัดขึ้นจนเธอไม่แน่ใจว่ามีอีกเสียงหนึ่งซ่อนอยู่ใต้คลื่นหรือไม่ ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วราวกลับมาจากไกลแสนไกล เป็นเสียงที่เรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเหมือนเมื่อก่อน เธอหยุดนิ่งหันหูฟังด้วยหัวใจที่แทบหยุดเต้น และที่ริมตลิ่ง เธอเห็นเงาร่างหนึ่งยืนหันหลังให้แสงจันทร์ทาบลงบนไหล่ของเขา เธอหยุดหายใจไปชั่วขณะ แม่น้ำเงียบสงัดจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเอง เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มีดวงจันทร์เต็มดวงลอยเด่น แสงเงินย้อมผิวน้ำให้สว่างราวกับทางเดินสู่ที่ไกลโพ้น ลมเย็นพัดผ่านใบหน้าของเธอ และในวินาทีนั้นเขาหันกลับมามอง สายตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เธอไม่เคยได้รับมาก่อน ทั้งอ่อนโยนทั้งเศร้าและเหมือนกำลังบอกลา เธอก้าวลงไปในน้ำโดยไม่คิด ความเย็นแล่นเข้าสู่ร่างกายจนขนลุกซู่ แต่มือของเธอยังพยายามเอื้อมไปหาเขา เหลือเพียงระยะเอื้อมมือถึงแต่ปลายนิ้วกลับแตะได้เพียงความว่างเปล่า เขาเริ่มจมลงทีละน้อย ราวกับถูกกลืนหายไปในสายน้ำ แสงจันทร์ส่องลงตรงที่เขายืนเป็นครั้งสุดท้าย และเธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างเย็นเยียบแตะลงบนข้อมือของเธอ เธอสะดุ้งเล็กน้อยกับสัมผัสนั้น มันไม่ใช่มือคนแต่เป็นวัตถุเล็กๆที่ลอยมากับกระแสน้ำ เธอค่อยๆยกขึ้นมาดูใต้แสงจันทร์ เป็นสร้อยลูกปัดสีซีดที่เธอเคยเห็นอยู่บนข้อมือของเขาเสมอ ความทรงจำพุ่งกลับมาอย่างรวดเร็ว วันที่เขาเคยยื่นมันให้เธอเล่นตอนงานวัด วันที่เธอหัวเราะแล้วคืนมันไปเพราะคิดว่าเป็นเพียงของเด็กๆ แต่ใครจะรู้ ว่าเขาใส่มันติดตัวมาตลอดจนถึงวินาทีสุดท้าย น้ำตาไหลลงปนกับหยดน้ำจากแม่น้ำบนแก้มของเธอ เธอเงยหน้ามองผิวน้ำที่กลับเงียบสงัดอีกครั้ง ไม่มีร่างไม่มีเงาไม่มีแม้แต่ระลอกคลื่น เหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ไม่เคยมีอยู่จริง แต่สร้อยในมือเธอเย็นเฉียบและหนักแน่น หัวใจเธอสั่นไหวอย่างรุนแรง และลึกๆในเงามืดใต้ผิวน้ำ เธอรู้สึกเหมือนมีดวงตาคู่หนึ่งยังคงมองขึ้นมา เธอก้าวถอยหลังช้าๆ แต่สายตายังคงจ้องมองลงไปในน้ำอย่างไม่กล้ากระพริบ ความมืดใต้ผิวน้ำเหมือนกำลังขยับไหว ราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังลอยขึ้นมาใกล้ เสียงลมจากแม่น้ำพัดแรงขึ้นจนเสื้อผ้าของเธอปลิวสะบัด เสียงกระดิ่งเล็กๆจากไหนสักแห่งดังขึ้นแผ่วเบา จังหวะนั้นหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบขาดลมหายใจ เพราะเธอจำเสียงนั้นได้ มันคือเสียงเดียวกับที่เคยดังจากข้อมือเขา ทันใดนั้นผิวน้ำก็แตกกระจายเป็นวงกว้าง เงาร่างคล้ายมนุษย์โผล่ขึ้นมาเพียงครึ่งตัว แม้แสงจันทร์จะไม่ชัดพอแต่เธอรู้สึกถึงรอยยิ้มบางๆที่คุ้นเคย และในวินาทีนั้นมือเย็นเยียบก็ค่อยๆยื่นมาทางเธอ เธอหลับตาแน่นสูดลมหายใจลึก หัวใจสั่นไหวระหว่างความกลัวและความโหยหา เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง มือเย็นนั้นก็ยังอยู่ตรงหน้าราวกับรอการตัดสินใจจากเธอ เธอเอื้อมมือไปช้าๆ ปลายนิ้วสัมผัสกันเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆถอยห่าง และจมลงไปในสายน้ำอย่างเงียบงัน ผิวน้ำกลับมาเรียบสงบราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น มีเพียงสร้อยลูกปัดในมือเธอที่ยังเย็นเฉียบ และเสียงระฆังวัดที่ดังแผ่วปลิวมากับลม เหมือนคำบอกลาสุดท้ายที่ไม่เคยได้ยินจากปากเขา เธอหันหลังกลับเดินขึ้นจากตลิ่งอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่มีวันลบเลือน และในค่ำคืนนั้นใต้แสงจันทร์ที่ส่องลงบนแม่น้ำ หัวใจของเธอได้เก็บรักเงียบของเขาไว้ตลอดกาล